มาดูแนวทางรับมือการขึ้นภาษีนำเข้าของสหรัฐนะครับผ่านมุมมองของคุณพิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์กลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรหรือ KKP นะครับ คุณพิพัฒน์มองไปที่วิธีคิดของสหรัฐก่อนนะครับเพราะการขึ้นภาษีด้วยตัวเลขที่สูงขนาดนี้ไม่เป็นผลดีกับใครแม้แต่กับสหรัฐเองนะครับ โดยคาดว่าถ้ายังคงตัวเลขแบบนี้ไว้ภายใน1ปีเศรษฐกิจสหรัฐจะเจอกับภาวะเงินเฟ้อและตกต่ำ เป้าหมายจึงน่าจะอยู่ที่การต้องการจะขู่ครับเพื่อเรียกประเทศคู่ค้ามาเจรจามากกว่าที่จะปล่อยให้เกิดขึ้นจริง คำถามคือแล้วเขาอยากได้อะไร แน่นอนสหรัฐอาจจะต้องการรายได้จากภาษีเพิ่มนะครับสักประมาณ 100,000 ถึง 400,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอาจจะอยากให้มีการลงทุนในประเทศเพิ่มเติมแก้ปัญหาการขาดดุลการค้าอยากจะชนะสงครามการค้ากับจีนรวมถึงแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ที่ตัวเองต้องการครับ
ผมเชื่อว่าเกมที่กำลังเล่นกันอยู่เนี่ยเป็น negotiation game นะครับไม่ใช่ tariff game เพราะผมเชื่อว่า end game เนี่ยคือสหรัฐเนี่ยคงจะต้องการใช้นโยบายภาษีนำเข้าเนี่ยนะครับเพื่อจะไปแก้ปัญหาอะไรหลายๆอย่างของเขาจริงๆ แต่คงไม่สามารถที่จะทนเห็นอัตราภาษีขนาดนี้ได้นะครับเพราะนะครับถ้าจำกันได้เนี่ย issue ที่ใหญ่ที่สุดในการเมืองสหรัฐที่ทำให้ทรัมป์ส่วนหนึ่งที่ทำให้ทรัมป์ชนะเลือกตั้งมานะครับก็คือปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็เงินเฟ้อ นะครับถ้าเก็บอัตราภาษีตรงนี้เท่านี้จริงๆนะครับรับรองว่าภายในไม่ถึง 1 ปีนะครับเศรษฐกิจสหรัฐแย่แน่ๆ เงินเฟ้อสูงแน่นอน การเลือกตั้ง midterm election ที่เราจะเห็นในอีก 1 ปีครึ่งข้างหน้า Republican แพ้เลือกตั้งแน่นอน หลังจากที่เก็บ tariff ไปแล้วเนี่ยมีคนไปถามทรัมป์นะครับบอกว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยจะ negotiate ไหมนะครับทรัมป์บอกว่าก็ถ้าเกิดเขามีสิ่งที่เราต้องการนะครับแล้วก็มีคนถามเรื่องจีน เขาเลยพูดด้วยซ้ำนะครับว่าถ้าจีนเนี่ยยอมเรื่อง TikTok deal เนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นโอกาสหนึ่งในการลดอัตราภาษีลงมาได้นะครับงั้นก็แสดงว่าทรัมป์ไม่ได้ต้องการที่จะเก็บภาษีในระดับสูงนะครับแต่ต้องการใช้เครื่องมือเนี้ยเป็นการเจรจาต่อรองให้ได้ผลประโยชน์สูงที่สุด
คำถามต่อมาก็คือแล้วไทยจะทำอย่างไรได้บ้างนะครับมี3ทางเลือก1ก็คือสู้ครับ สู้ด้วยการขึ้นภาษีหรือว่าออกมาตรการตอบโต้ไปหรือ2อดทนครับยอมรับชะตากรรมที่มันเกิดขึ้น ซึ่งในมุมของคุณพิพัฒน์ชี้ว่าไม่ถูกทั้งคู่นะครับเราพึ่งเขามากกว่าที่เขาพึ่งเราถ้าเกิดไปสู้และโดนสู้กลับเนี่ยจะเจ็บหนักกว่าเดิม ส่วนการทนก็ไม่น่าจะไหวนะครับกับภาษีที่สูงมากขนาดนี้ดังนั้นการเจรจาเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับซึ่งก็มี4แนวทางด้วยกันลดภาษีศุลกากรคือซื้อสินค้าจากสหรัฐมากขึ้นปราบปรามสินค้าที่สวมสิทธิ์ไทยเพื่อส่งออกไปยังสหรัฐและรับข้อเสนอจากสหรัฐเช่นเรื่องการไปลงทุนในสหรัฐเพิ่มเติมเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาและสิทธิแรงงานครับ
Window ในการเจรจาเนี่ยนะครับอย่างทรัมป์ประกาศเนี่ยก็คือประกาศเมื่อวานแล้วบอกว่าจะ effective อาทิตย์หน้านะฮะก็คือพูดง่ายๆคือสัปดาห์นี้มาเลยมาคุยนะฮะ เขาจะรับสายเราไหมนะครับแล้วเรามีช่องทางในการเข้าถึงหรือเปล่าแล้วข้อเสนอเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมเชื่อว่าในสัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยอาจจะเห็นการเจรจาและทรัมป์เนี่ยอาจจะมีการ delay หรือลดอัตราภาษีนำเข้าสำหรับบางประเทศเพื่อจะแสดงให้เห็นนะครับว่าเขา flexible ถ้าเกิดเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการนะครับงั้นเราก็ถ้าเราเจรจาช้าเข้าถึงช้านะครับโอกาสที่อัตราภาษีจะคงค้างนานก็จะมีเยอะนะครับแต่อย่างที่บอกผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องมีการเจรจาเขาต้องการอะไรจากแต่ละประเทศกันแน่นะครับแล้วเรา offer สิ่งที่เขาอยากได้จริงไหมนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ประเด็นที่สำคัญเลยนะครับเราควรใช้โอกาสนี้นะครับในการเพราะทุกประเทศโดนเหมือนกันหมดนะครับไม่ใช่แค่ negotiate ฝั่งเราฝั่งเดียวแต่ใช้ความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับถ้าเราเป็นผู้นำอาเซียนได้เราเป็นผู้นำประเทศกำลังพัฒนาได้หรือเราเข้าไปจอยกับเขาเนี่ยนะครับใช้การเจรจาเป็นกลุ่มนะครับไปเพิ่มอำนาจในการต่อรองเนี่ยก็มีความเป็นไปได้